มาจ้า ตำบักกล้วยจ้าพี่แม่พี่น้อง
หนูตำเองนะบอกบอกพี่น้อง แม่บอก
หืม
น้องพลอยตำเอง
น้องพ่อยบอกว่า หนูตำเองนะบอกพี่น้อง
กินแซ่บนะจ๊ะ แม่บอกว่ากินแซ่บ
เครื่องปรุงมันไม่อย่างไรหรอกพี่น้อง
แม่อ้อยบอกว่ากินแซ่บ แม่อ้อยกินแซ่บ
รู้สึกว่าฝนจะมาแล้วครับ
ตำบักกล้วยต้องตำใส่กับบักยมจังซี่ล่ะจ้ะ เพราะว่าบักกล้วยเฮามันฝาด พอตำใส่บักยมแล้ว น้ำบักยมมันจะมากัดความฝาดออก ถามว่า ใส่บักยมไปตั้งหลายเปรี้ยวบ่ บ่ได้เปรี้ยวหลายหรอกพี่น้อง เปรี้ยวหวานหวาน
อย่าอย่า อย่าอย่า
แซ่บส่วง
เดี๋ยว อย่าเพิ่ง
ไหล
อืมดู
เดี๋ยวพ่อบ้านนี่ของหนูอันนี้ของหนูปล่อยอยู่
เอาอะไรนะ
เฮ้ย
เอาอะไรวะ
มันยังล่ะ
เห็นบ่
อย่าทำสุกก่อน
นี่ของป้าเหรอ
ผู้ใดมักปลาร้า
ของป้าเหรอ
ต้มก็ใส่ปลาร้าต้มแล้วจ้ะ แม่อ้อยมักปลาร้าตอน ตำไปกับน้ำลายแตกยอๆไป อยากกินโดนแล้วจ้ะ
เอาละใส่นะ
เพื่อใครปะ
แต่ว่าบ่มีโอกาสได้เห็น
เพื่อหนูอ่ะ
อืม อันนี้ก็
อยากเอาหมูอ่ะ ป้าหนูอยากเอาไว้เนี่ย ป้าหนูอยากเอาไว้ตรงเนี้ยได้ไหม
อะไรอ่ะ
อันเนี้ยเอาไว้นี่ เออ เนี่ย
เอาไป
ป้า
ปลาร้าตอน
หมูครับ
ป้าเดี๋ยวก่อนอันนี้หนูเอาเอง
มันยังไม่สุก
ตอนนี้ฝนก็หนักขึ้นนะครับ แล้วก็ฝนเมื่อกี้นี้ฝนสาดมา ผมเปียกไปหน่อยนึงนะครับแล้วก็กองไฟก็ดับแล้วนะครับต้องรีบไปเก็บกล้องแล้วนะครับกล้องเปียกหมด
ปลาร้าตอนจ้ะ
มาแล้วของจริงครับครั้งนี้ ลมเบาลงฝนหนักขึ้น
เลยตักเลยเอาถ้วยมาใกล้ๆดิ
อื
นี่เลยน้ำไม่หยดใส่ผมเลย
นั่นน่ะ
ร่วงไปข้างล่างหมดครับตามที่ผม
ร้อนอยู่นะ
ครับว่าจะเอียง
ปลาร้าตอนแซ่บๆจ้ะ
โอ้ฝนสาดมาใส่ผมครับ ฝนนี่
เดี๋ยวจับ
เข้ามาเป็น
มันเย็น
ผมเลยสงสัยผมคงต้องเข้าบ้านก่อนนะครับ เจอพายุถล่มเข้าแล้ว เลยแขวนไว้ตรงนี้ ก็หนีเข้าบ้านก่อนดีกว่าครับ ลมมันค่อนข้างดีสาดเป็นกองไฟผมดับไปแล้วเรียบร้อยนะครับนี่เลย ยังไม่ดับร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าสักพักดับแน่ครับ เข้าไปดูในบ้านครับว่ามันเป็นอย่างไรครับ บรรยากาศในบ้าน
แซ่บ
ว้าว
แซ่บบักคักพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
สบายเลยทีเดียวครับ
แล้ว
ไฟโจก็ก็ดับเหมือนเดิมครับ ผมก็เอาถุงนอนมานอนตรงนี้แล้วนะครับ
เชือกคนเดียวเลย
ฝนมันแรงเกินไป
มาแม่พี่น้องเอ้ย
ฝนตกหนัก
น้ำใส่เลย
นอนตรงนี้แหละ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฝนสาด
น้ำใส่น้ำใส่
โอ้ ฝนมันสาดเข้าบ้านหมดเลย ฝนนี่หนักจริงๆทั้งฝนทั้งลม เป็นพายุเลย
ปากก็ดี
ยังไม่รู้พายุ
ปลาร้าปลากระดีแซ่บเลย
เขาตั้งหรือยัง เขาตั้งชื่อแล้วหรือยัง อ๋อหนักจริงๆ
แม่มันมีรูอ่ะ
อืม
หนูก็ใส่ ตามรูไป
โอ้โห ฝนจะหนักอะไรขนาดนี้นะครับ ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหว
อ่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ให้ทุกคนได้ดูบรรยากาศนะครับ ตอนนี้ผมเอาไอ้ผ้ายางมากันตัวผมไว้นะครับเป็นเสื้อกันฝนสีชมพูครับ
อืมเดี๋ยวไม้
โอ้
ร้อน
กล้องจะพังก่อนนะครับกล้องตัวนี้ไม่ใช่
กินเลย เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
กล้องเล็กๆที่ดำน้ำได้นะครับ ฝนก็เบาๆหนักๆนะครับ แต่จงก็นอนชิวๆอยู่ในบ้านนี้แหละนะครับ ตอนแรกผมกะนอนชิวเอาบรรยากาศอยู่ข้างนอกนะครับแต่ว่าไม่รอด ถ้าฝนไม่สาดเนี่ยได้อยู่นะครับแต่ว่าฝนมันสาดเข้ามานะครับลมมันแรง เออใช่ถ้าเข้าป่านี่เละเนาะ แต่ถ้าเข้าป่าก็อาจจะได้อีกบรรยากาศหนึ่งนะครับ เอ่อตอนนี้เพิ่งจะ ห้าทุ่มเองนะครับตอนนี้อีกนานเลยนะครับกว่าจะ สว่าง ไม่รู้ฝนจะตกไปถึงไหนนะครับ แต่ก็นี่แหละดีแล้วนะครับผมต้องการแบบนี้แล้วนะครับจะได้บรรยากาศที่สุดยอดนะครับ
ไอ้นี้
ฟังก็เสียง
ไฟดู
นะครับ
เนี่ยมีพลาสติก
ซอสตอนเนี้ย
อืมซอสด้วยดิ
อ่ะ
ต้องสั่งนี้แล้วไง
ฝนตกก็ไม่ค่อยร้อนเหมือนไปอีโอแล้วนะครับ
อย่างนั้นได้
โอ้ยแซ่บจ้ะพ่อแม่พี่น้อง
ตอนหัวค่ำประมาณทุ่มสองทุ่มเนี่ยร้อนจงบอกร้อนชิบหายเลยนะครับประมาณ
ไม่เอาเอามาเทเลยตักมาเทเลย
เบิดแล้วจ้ะ
<laughs> จนสักพักสองชั่วโมงสองชั่วโมงเลยฝนก็
เหลือแต่เศษๆมัน
อืม
มาครับ ลมมาก่อนครับ
นี่นั่นแหละ
ฟ้าร้องก่อนนะครับฟ้าร้องเสร็จ
แซ่บ
จะเอาน้ำเหรอ
ฟ้าแลบฟ้าแลบเสร็จ
อืมระวังลวก
ฟ้าผ่าโอ้ยฟ้าผ่าครับแล้วก็สักพักลมมานานๆแล้วก็ฝนก็มานะครับ
มันสิมาเฮ็ดตำ ตำข่าเคยกินบ่พ่อแม่พี่น้อง
เอาให้หมดก่อนค่อยเอา
กินฮอด
หนักขึ้นอีกแล้วนะครับ
อยากกินตำข่าเดี๋ยวมื้อสิตำข่ากิน
หนักๆเบาๆเบาๆหนักๆ
ฝากกดติดตามช่องแม่อ้อยกินแซบนำเด้อจ้าเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดช่องต่อไปเด้อจ้า ผู้ใดกดติดตามแล้วขอขอบคุณขอขอบใจพ่อแม่พี่น้องแหน่เด้อจ้า แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า ขอบคุณจ้า